บทเรียนชีวิตเลือกทำสิ่งผิดเผื่อลบล้าง เปิดราคารถหรูฮั่น อิสริยะ คบ 5 ปีครอบครัวไม่ติดหากมีลูกก่อนแต่ง ฮั่น อิสริยะ โอย รถปอร์เช่ป้ายแดงถูกชน ฉุนคู่กรณีไม่ขอโทษสักคำ คนเสี่ยงดวงรีบซูมเลขเด็ดด่วนๆ มีเรื่องให้ต้องฟาดเคราะห์จนได้ สำหรับนักร้องหนุ่มฮั่น อิสริยะ หลังต้องหัวเสียเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา กับเรื่องไม่คาดคิด รถหรูปอร์เช่ป้ายแดงโดนรถคันหน้าถอยหลังมาชน แต่หนุ่มฮั่นกลับต้องหัวร้อนหนัก กับพฤติกรรมของคู่กรณีที่ไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษเลย โดยนักร้องหนุ่มได้โพสต์รูปรถตัวเองขณะประสบเหตุ พร้อมแคปชั่นว่า Monday Night มาชนไม่พอ ขอโทษไม่เป็น งานนี้ไม่รู้ว่าซอจียอนแฟนสาวจะว่าอย่างไรบ้าง เนื่องจากเป็นรถที่ฝ่ายชายเคยทำเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญ เมื่อวันวาเลนไทน์ปีที่ผ่านมา ส่วนคอหวยต้องรีบซูมเลขเด็ด จากทะเบียนป้ายแดงเก็บเอาไว้ด่วนๆเลยนะจ๊ะ ถามถึงความสัมพันธ์กับฮั่นตอนนี้กี่ปีแล้ว จียอนตอบว่าตอนนี้ 4 ปีแล้วค่ะ เข้าสู่ปีที่ 5 ค่ะ แล้วทั้งสองครอบครัวมีถามเรื่องอยากมีทายาทบ้างไหม จียอนได้บอกว่าจริงๆฝั่งพี่ฮั่นไม่เท่าไหร่ แต่ฝั่งหนูมีบ้าง เคยพูดว่าต้องมีแล้ว เพราะว่าอายุหนูก็ไม่ได้เด็กๆแล้ว แม่หนูแบบว่าโอเพ่นมากๆ บอกว่ามีก่อนได้นะ ไม่ติด เรื่องนี้ก็มีคุยกับพี่ฮั่นบ้าง เราว่ายังอะ อยากเลี้ยงตัวเองให้ดีก่อน อยู่กันสองคนไม่ได้เหงาเลย ตอนนี้ก็มีน้องหมาด้วย ไม่เหงา อีกทั้งข้างเกมหนักจนชีวิตพลิกผัน ฮั่นเผยความลับยอมทำสิ่งผิดล้างหนี้ เป็นบทเรียนราคาแพง ออกมาเปิดใจเรื่องราวในอดีตผ่านรายการ โต๊ะแชร์มหาชน สำหรับฮั่น อิสริยะ หรือฮั่นเดอะสตาร์ โดยเจ้าตัวได้เผยความลับในช่วงชีวิตที่ติดเกมหนัก จนเป็นหนี้ก้อนโตต้องยอมทำสิ่งที่ผิด เป็นเด็กเดินโพย ศิลปินมากความสามารถอย่างฮั่น อิสริยะ แฟนหนุ่มของนักแสดงสาวซอจียอน มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโต๊ะแชร์มหาชน เผยเรื่องราวในอดีตที่จำไม่ลืม เคยติดเกมหนักจนเป็นหนี้ก้อนโต ต้องยอมทำสิ่งที่ผิด